เจ้านกน้อยๆเอ๋ยเจ้าบินมาจากไหน เจ้ามา
สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับครูวรวุฒิ หลักชัยนะครับ เป็นผู้กำกับหนังเรื่อง รักในความเงียบนะครับ ซึ่งมี คุณแตงโมนิดานะครับเป็นนักแสดงนำแล้วก็พวกเราก็ได้มาถ่ายทำที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่ให้โอกาสเด็กที่บกพร่องทางการได้ยินนะครับ วันนี้ เราก็ได้รับข่าวเศร้านะครับจากคุณแตงโมนะครับ เราก็นึกถึงนะครับระลึกถึง กิจกรรมหรือว่าครั้งหนึ่งเราเคยได้มาร่วมกันทำงานที่นี่มาถ่ายหนังที่นี่และเด็กๆนะครับก็ได้พบเจอพี่แตงโมใช่ไหมครับแล้วก็พี่แตงโมก็เป็นกันเองแล้วก็ มาร่วมกิจกรรมดีๆพวกเราที่นี่อยู่หลายวันนะครับวันนี้เพื่อเป็นการอุทิศ หรือว่าระลึกถึงคุณแตงโมนะครับ ที่คุณครูก็เลยอยากจะมาเลี้ยงอาหารกลางวันนักเรียนที่นี่ทุกคนในทั้งโรงเรียนเลยนะครับเพื่อเป็นการอุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลนะครับให้กับคุณแตงโมนะครับให้ได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีนะครับให้ไปอยู่บนสวงสวรรค์นะครับแล้วก็เพื่อให้น้องๆนั้นได้ระลึกนึกถึงนะครับความดีที่พี่แตงโมได้ ให้ไว้กับพวกเรานะครับ วันนี้เราก็ ให้เรารับประทานอาหารด้วยความอร่อยนะครับหลังจากนั้นจะ ให้น้องๆนะครับ ช่วยอธิษฐานนะครับอธิษฐานจิต ให้พี่แตงโมนะครับไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับให้พี่แตงโมนั้นไปสบายนะครับไปอยู่บนสวงสวรรค์นะครับ
เจ้านกน้อยๆเอ๋ยเจ้าบินมาจากไหน เจ้ามาจากฟ้าไกลพาสายรุ้งมาสู่เราหมู่ดาวนับร้อยพัน พากันช่วยส่องแสง ให้เจ้านั้นแข็งแรงดังคุณเขาใหญ่ ความฝันนั้นงดงามที่ใจ
อร่อยไหม อร่อยไหม
เธอต้องการ
อร่อยไหม
ขอจงเกิดและเธอดังเธอฝัน
อร่อย อ๋อ
ฝากใจถึงใจให้กันและกัน ให้เธอสุขสันต์โชคดี ความฝันอันงดงาม ที่ใจเธอต้องการ ขอจงเกิด แด่เธอดังเธอฝัน ฝากใจถึงใจ ให้กัน และกัน ให้เธอ สุขสันต์ โชคดี